เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกับ Google Maps เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่า Map อันนี้ใช้กันทั่วโลก มีคนใช้บริการเยอะมากๆ และก็มีการบอกข้อมูลรายละเอียดของสถานที่ต่างๆ ได้อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสายรถเมล์วิธีการเดินทางรถจะติดหรือเปล่าไปจนถึง Street View ให้เราสามารถเห็นเส้นทางจริงได้ก่อนที่จะเดินทาง อีกส่วนหนึ่งที่หลายๆคนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ มักจะเห็นว่ามีรูปอยู่ในสถานที่ต่างๆด้วย รูปพวกนี้มาจากไหนใครเป็นคนโพสต์ แล้วถ้าเรามีรูปอยู่ในเครื่อง อยากจะโพสต์บ้างทำได้หรือไม่ วันนี้ก็เลยเอาวิธีมาบอกกันค่ะ ว่าจะทำยังไงให้โพสต์รูปของสถานที่ที่เราต้องการ ผ่าน Google Maps บน Android สำหรับวิธีการง่ายๆเลยนะคะ เปิดแอปพลิเคชัน Google Maps ที่มีอยู่ในเครื่องขึ้นมาก่อนค่ะ เมื่อเปิดเสร็จแล้วก็ให้เข้าไปดูตรงที่เขียนว่า Photo เมื่อเข้าไปในนั้นนะคะ ก็จะมีรูปภาพหลากหลายเรียงกันอยู่ ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเพิ่มรูปภาพ ก็เพียงแค่แตะที่ปุ่มบวกเพิ่มรูปภาพค่ะ เมื่อแตะเข้าไปเสร็จปุ๊บก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะอัปโหลดรูปภาพจากที่เราเคยมีอยู่ในกล้องเคยถ่ายมาก่อนหน้านี้ หรือว่าจะถ่ายสดๆเดียวนั้นเลยก็ได้ เมื่อเลือกภาพได้แล้วก็มาถึงใส่คำบรรยายใต้ภาพหรือว่า caption ซึ่งตรงนี้เราก็สามารถใส่ข้อมูลเล็กๆ น้อยๆนะคะ เมื่อทำทุกอย่างเรียบร้อยตามขั้นตอนแล้ว คราวนี้ก็เหลือแค่อัปโหลด กดไว้แล้วก็รอ เมื่ออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยรูปของเรายังไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนหน้าแมปทันทีนะคะ เมื่อผ่านทุกขั้นตอนนี่ก็เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เพียงแค่นี้รูปของเราก็จะไปอยู่บน Google Maps แล้ว ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ยังไงลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ช่วยกันสร้างฐานข้อมูลที่แน่นปึกใน Google Maps Thailand กัน